แม่ นั่งไลฟ์ขายยังไงได้แสนกว่านี่แม่นั่งคนดูเป็นหมื่น
เมาอ่ะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไลฟ์ไลฟ์ไอ้นั่นซี บีพีอยู่ไหนอะบาส
พี่พี่อยู่ไหนวะ
ไม่ใช่บีพีพิธีกร
โอ้ อันนั้นมันสิบปีที่แล้วค่ะ
เธอฉันเพิ่งกินไวน์ไปสองสามขวด
แม่นี่ทักทายเสียเร็วนี่เกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ไม่ใช่เพื่อนเมาหรอสูครับไปข้างนอกซะ
เฮ้ย ผู้ใหญ่บ้านวันที่สิบเอ็ด confirm โมเน่
แม่เขาไลฟ์สดอยู่
confirm โมเน่ไงเธอ confirm ให้ฉันก่อน
แม่เพื่อนเมาสู
โอเคไม่มีใครได้ยินแล้วเมื่อกี้นะ
เธอ confirm โมเน่ให้ฉันก่อนเที่ยงนะเที่ยง
เราอยู่ไหน ได้โอเคแล้วบินกี่โมงอะ
เช้าแปดโมง
แปดโมง
เราก็ต้องบินกลับมาเลย
เย่เย่เย่
อ่ะโอเค
แม่
เฟิร์มแม่
เธอจะเอาน้ำยาซักผ้าเหรอหรือจะเอาอะไร
เอาน้ำยาซักผ้าได้ไหมครับ
เธอน้ำยาซักผ้าผู้ใหญ่ขึ้นวิเดียวก็หมดไหมอะ
ขอส่งละสิบเก้าบาทนะ
เธอมีของเหรอเธอมีของเหรอบะ
แล้วเราเอาอะไรโชว์รูปภาพเหรอ
รูปแล้ว
อ๋อรูปภาพใน iPad ก็
บอกเขามีของเขามีของจริงอยู่
มีอยู่บ่
อยู่ไหนอ่ะ
ยี่ห้ออะไร
อี เอ็ม ใครมีคนเอาไปซักแอบไปซักหรือเปล่า
ไม่มีจ้ะ
บ่มีดอก
เปิดรูปในนี้ก็ได้มั้ง
เออเปิดรูปก็ได้
อ่าให้แค่ห้าร้อยลัง
ขั้นเขาฉีสื่อนะ
อุ้ย
ห้าร้อยลัง
จริงเหรอ
ให้แค่ห้าร้อยบ้านจากสามพันเก้าเหลือพันเก้าเอ้ยเหลือร้อยเก้าเก้า
กรีด
อืม
ใคร
เดี๋ยวรออัน
ได้ยินใครบอสพูดอะไรเมื่อกี้น่ะ
อะไร บิ๊กโมเน่เขาบอก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โมเน่สิบเอ็ดนี้
ใช่สิบเอ็ดนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โมนี่
นะไปก่อนน้ำยาซักผ้า
จบ
ไม่เพื่อนลิ้นรัว
กาแฟใกล้หมดแล้วนะ
เบสอยากมามากทูแต่น้องติดอยู่รายการ
อืม
หรอ
กาแฟใกล้หมดแล้วจ้าอย่าลืมกดไปก่อน
เสียดายจัง
โอ้นางอยากมามากผู้ใหญ่นางแบบ
นี่ มันหายาก
นางอยากมามากนางอยากเจอเธอหรืออยากเจอโมเน่ก่อน
เดี๋ยวประกาศ
อันนี้แม่ต้องถามเขานะ
อยากเจอเธอหรืออยากเจอโมเน่
ก็คงอยากเจอโมเน่แหละแม่
เบสเดี๋ยวฉันไปอ่อยเบสก่อน สรุปว่าเบสอยากเจอโมเน่หรืออยากเจอผู้ใหญ่บ้าน
อยากเจอโมเน่
เธอแต่ผู้ใหญ่บ้านฉันกลัวว่าถ้าเธอเจอแล้วเธอจะแบบ แบบน่ารักมาก
ลายยิ้มไว้
อืม
วันนี้ใจทุกวัน นันติก็ใจทุกวัน
ฉันว่าเธอ ฉันว่าเธอหลงฉันว่าเธอแบบ
ไว้มันจิตตก เอาไว้ก่อน
แม่โอเค แม่พักผ่อนซะ
เออเธอจะมาคุยอะไรกับฉันตอนเมาเนี่ย
แม่ เออแม่เมาแล้วแม่นอนก่อน
พอฉันมาแล้วฉันพูดไปทั่วนะเธอ
นั่นแหละก็โมนี่กับผมอะไรไล่สุดเพื่อนฟินแลนด์อยู่กลางๆคนดูมหาศาลไปไม่สนี่ละแม่เขาได้ยินเบิร์ดระเบิดเทือไทยแล้ว
เออบอสเซอร์ไพรส์แล้วเหรองั้น
เดี๋ยวโพสก่อนไปโพสก่อน
ทุกคนที่ ทุกคนที่ฟังอยู่
โพสลงก่อนเพื่อนฟินแลนด์นะ
ทุกคนที่ฟังอยู่ เธอ
อืมอืม
บอกเขาว่าทุกคนที่ฟังอยู่เมื่อกี้ทำเป็นไม่ได้ยินได้ไหมเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
อืม อืม
เนี่ยเธอก็มีแก้วไวน์เหมือนฉันนั่นน่ะ
คิดอะไร โอ้โห
ทำไม
เขาก็ไม่มีใครทักนะ
เราก็อยู่ในที่ของเราอยู่แล้ว
โอเค
เราก็นั่งเงียบๆของเราอยู่แล้วนะ
อันตรายมากเฟื่อนเฟื่อนเมาแล้วอันตรายวะ
เดี๋ยวฉันส่งตะกร้าให้เดี๋ยวฉันส่งตะกร้าให้บ้า
โอเคโอเคเอาเอาให้บาร์มันทำ
ไม่เจอพี่เฟิร์น
กระโชว์เอาโชว์รูปภาพเอา
เอามีรูปภาพมาโชว์เอานะ
เธอตรงนี้บาเดี๋ยวฉันส่งตะกร้าให้
สะพดเหรอ
โพสต์รูปอัน
ส่งของ